เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาพระมหาธาตุอยู่ที่พระพุทธปรินิพพานหินทรายเขียวสีภูผาสูง วันนี้เรามีการที่จะห่อองค์พระ ก่อนที่เราจะสร้างวิหารครอบนะ นี่ตามภาพให้เห็นเลยนะ ก็มีทิศมือ อ่ามีโยมติ๋มมี โยมพร หลวย สุพินัธรรมาอุตตมธรรมาจิตามยาคันธิกา โกสิตะศรัทธา ครูบาโอนะครูบาป๊อป ร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะ อนุโมทนากับท่านผู้เป็นเจ้าภาพผ้าผืนนี้ ก็คือคุณ ตู่รัชดาบันรัตนศรีนะ วันนี้เราได้ปรึกษากับวิศวกรเอกรินมาแล้วแล้วก็ปรึกษากับคุณโยมกนกพรแล้วก็ วิศวกรแล้วก็สถาปนิกนะวิศวกร สถาปนิกรักนะเป็นน้องชายของโยมอีทซึ่งเป็น เพื่อนเพื่อนคุณโยมกนกพร
สี่สิบนะช่างสี่สิบกับยี่สิบอันเนี้ยยี่สิบ อันเนี้ยยี่สิบ
ยี่สิบเอาด้านเอาด้านนี้เอาด้านนี้มาด้านนี้สิยี่สิบ ด้านนี้มาด้านนี้คลีใหม่อันนี้ด้านยี่สิบไม่ใช่ด้านสี่สิบ
ครูบาข้ามไปเลยครูบาข้ามไป
ไปหาครูบามือน่ะเออไประวังอย่าให้ขาดเด้ออย่าให้ขาด เราต้องหุ้มองค์พระให้ดีเพราะว่าจะมีการก่อสร้างวิหารครอบองค์ท่าน จะได้ไม่มีน้ำปูนจะมีเราหุ้มเสร็จแล้วเราก็ตีไม้อัดเป็นกล่องปิดหมดเลย เฉพาะสิ่งที่เราจะปิดนี้ก็ต้องใช้เงินพอควรทีเดียวนะ เพราะต้องตีไม้อัดปิด ปิดเป็นกล่องให้องค์ท่านนี้ไม่โดนปูนไม่โดน น้ำโดนอะไรนะเพราะว่าเราจะสลักองค์ท่านเสร็จแล้ว กราบขอขมาพุทธพระพุทธปรินิพพานหินทรายเขียวสีภูผาสูงน้ำหนักเก้าร้อยตัน ตามภาพเลยที่เราจะได้เห็น สิ่งที่ดีที่งามในวันนี้นะมาช่วยกัน คนวัดล้วนๆในวันนี้นะ ช่วยกัน เต็มที่เลยในวันนี้นะ อันนี้ด้านไหนอันนี้ด้านไหนด้านยี่สิบเมตรเหรอ ต้องเอาด้านด้านยี่สิบไปด้านโน้นเนี่ยมันด้านนี่ด้านสี่สิบ
อาจารย์โตนิมนต์เจ้าค่ะ
มันอันนี้พระเรายี่สิบสามมันต้องด้านสี่สิบ อ่าด้านสี่สิบอ่า อันนี้ตามภาพเลยนะช่วยกัน ฮะปีนกันแล้วปีนกันแล้วนะ ต้องปิดองค์ท่านก่อน หลวงพ่อชุ่มขึ้นได้อีกคนหนึ่งตรงกลางระวังลื่นนะ พระนอนปางปรินิพพานหินทรายเขียวสีภูผาสูงวันนี้ เราจะหุ้มท่านด้วยพลาสติกนะวันนี้วิศวกรเอกรินมาแล้ว มาปรึกษาหารือกันแล้วว่าจะต้องเจาะอะไรอย่างไรจะต้องตีกล่องอะไรอย่างไร จะต้องปิดท่านไว้ก่อนอย่างไรอย่างไรนะ ดึงระมัดระวังด้วยนะอย่าให้พลาสติกขาดนะ อ่าเป็นพลาสติกที่เป็น พี วี ซี นะ ก็ได้คนสั่งก็คุณประสาทรัตนศรีสามีคุณตู่รัชดาวัน เราก็เลยได้ ผ้าพลาสติกที่ที่มีคุณภาพเป็น พี วี ซี ที่จะ กันน้ำได้ด้วยนะ ต้องหุ้มองค์ท่านไว้ให้หมดเลย หุ้มเสร็จแล้วตีกล่องพรุ่งนี้มีการขนไม้ยูคาราวหนึ่งร้อยต้น ครูบโตมาแล้วหลวงพ่อชุบุญมาแล้ว ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะโตไปอยู่บนนิ้วพระหัตถ์ ขอขมาไปอยู่บนนิ้วพระหัตถ์ ดูองค์พระกับคนกันแล้วกันว่าองค์ท่านใหญ่แค่ไหน อย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดนะ
นี่นี่เอามุมขึ้นก่อนพ่อเอาเอาเอาให้ได้นั่นก่อน
อย่าอย่ากลางมากเดี๋ยวลมพาตัวเองไปด้วยนะ
เดี๋ยวข้างข้างหลังอ่ะต้องไปไปคว้าข้างหลัง
ระวังตัวเองหายใจไม่ออกนะอยู่ในผ้าพลาสติกอ่ะ
บอกมาเดี๋ยวหายใจไม่ออก ไปออกกันนั่นแหละออกกันแกนั่นแหละ
เดี๋ยวพระเนี่ยหายใจไม่ออกนะข้างบนอ่ะ
ข้างหลังได้ยัง เนี่ยทางทางทางเสียนได้ทางเท้ายัง
ด้านเสียนยางด้านเสียนยางด้านเสียนยังเหลือเยอะ ด้านเสียนยังไม่ดึงไปเลย ต้องมีคนขึ้นไปทางเสียนเนี่ยไปอยู่ทางโน้นหมดเลย ไม่จะดึงมาทำไมทางนี้มันไม่เกี่ยวอ๋อจะขยับมา ต้องมีคนอยู่ด้านบนนี้ ยังไม่ได้ดึงขึ้นไปเลยเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คลุมพระคลุมพลาสติกพระนอนปางปรินิพพานหินทรายเขียวน้ำหนักเก้าร้อยตัน เพราะเราจะมีการทำ วิหารครอบองค์ท่านให้คนมากราบสะดวกนะ กันน้ำปูนกันเศษไม้เศษเหล็กเราจะมีนอกจากคลุมเสร็จแล้วยังมีการตีกล่องของไม้อัดนะต้องใช้ประมาณอัดประมาณ ไม้ซีเมนต์ประมาณหนึ่งร้อยแผ่นนะแล้วก็ยูคาประมาณหนึ่งร้อยต้น อย่างต่ำนะ ก็มีรัศมีมาช่วยอีกคนหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามา
เราต้องเราต้องดึงไปอย่างนี้เลยไหมแบบแบบมัดเลยไหม
ต้องดึงมาอีกเยอะๆยังไม่พอดึงมาอีก ดึงปลายนะข้างบนอ่ะ
ใช่เพราะมันสี่สิบเมตรอ่ะ
ดึงมาอีกต้องหุ้มถึงฐานเนี่ย
ดึงมาอีกจ้า
ไล่มาอีกไล่มาอีก
คนดึงอีกนะจ๊ะ ได้ได้อีกค่ะมันตั้งสี่มันตั้งสี่สิบเมตรเลย
ต้องไปอยู่บนเสียนหน่อยอ่ะ มันไม่พอแล้วมันเหลือเยอะ
อีกค่ะเหลือเยอะค่ะเหลืออีกเป็นครึ่งกับครึ่งเลยค่ะ
ระวังอย่าขาดนะอย่าให้ขาดนะถ้าขาดแล้วจบเลย
มีมีขาดบ้างไหมท่านพ่อ ติดติดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอะไรมาเสริม
อย่าอย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดตรงเสียนดูเสียนเป็นตุ่มๆนะเดี๋ยวจะไปเกาะตรงเสียนแหลมๆอ่ะ
จ้าผม
เพราะ
เหลือมหาศาลเลยท่านพ่อครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ สี่สิบเมตรดึงอีกท่านพ่อเออาจารย์โตขา ด้านหลังเลยเยอะมากเพราะว่ามันตั้งสี่สิบเมตรองค์พระรับได้ยี่สิบ
อ่าเยอะมากด้านด้านนี้เราก็ทบสองทบเลย เราจะได้แน่นหนามั่นคง ทบไปครึ่งหนึ่งก็ยังดี
ด้านหลังเราเยอะมาก เอานี่ทบมาไหมหรือเอาเน้นด้านเสียน
เพราะว่ามัน ทางด้านเสียน
ไม่งั้นทบจากฝั่งนู้นไหมท่านพ่อ
ด้านพระเศียรเนี่ยทบสองทบเลยก็ได้
ทบด้านเสียน ทบทบด้านพระเศียร เอาเน้นพระเศียรใช่ไหมท่าน
เราทอดกฐินได้มาหนึ่งล้านกว่าบาทแล้วก็เดิมทอดผ้าป่าไว้
ท่านพ่อค่ะไม่ไม่ไม่เอาไปใช้อย่างอื่น
ไว้ พอสมควรก็ ก็เรายังไม่ครบนะในการสร้างวิหารพระนอนปางปรินิพพานแต่ว่า รากฐาน
เอาไปใช้ที่มันมีประโยชน์
คานอะไรน่าจะพอได้นะ
ตัด โอ้ยอย่าเพิ่งดึงเด้อเดี๋ยวขาด
ให้หนาที่สุดเพราะว่าการปูนที่จะไหลเข้าไปที่เราจะเทเนี่ย ให้หนาที่สุดเลย ไม่ได้ให้หนาที่สุดเลยเพราะว่าโดนองค์พระไม่ได้เลยน้ำปูนเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันอาจซึมอาจขาดหรืออะไรร่วง ให้หน้าหนาไว้ องค์พระจะได้ไม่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 เสีย เราคลุมพระนอนปางปรินิพพานด้วยพลาสติก ที่เป็น พี วี ซี นะ กันน้ำ แล้วเราก็จะได้ก่อสร้างวิหาร เพื่อจะครอบองค์ท่านนะ เราจะปิดด้วยพลาสติกนี้ก่อนจากพลาสติกนี้แล้วก็จะมีไม้อัด ตีเป็นกล่อง ซึ่งไม้อัดตีเป็นกล่องก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยแผ่น ต้องไปอีก ก็ดูเส้นมันเนี่ยครึ่งหนึ่งอยู่ตรงไหนเห็นไหมเส้นดูเส้นนี้เอาเส้นนี้ไปอยู่ตรงกลางไป เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยอยู่ตรงกลาง มันมีเส้นอยู่ ดูเส้นดูเส้น
ดึงไปหลังอีกให้ตรงตามเส้น
เดี๋ยวเขาจะมีเส้นอยู่มีเส้นดูเส้นให้ตรง เส้นรอยเย็บอ่ะ
เดี๋ยวนะเจ้าค่ะด้านด้านเดี๋ยวนี้นะเจ้าค่ะ อุ้ยขาดแล้วท่านพ่อ ไหน นิ้วขาดแล้ว
แล้วขาด
ระวังอย่าได้ขาดอย่าได้ขาดอย่าอย่า
ขาดแล้วมันเองนั่นไง
ดูให้ดีๆอย่าได้ขาดอย่าได้ขาดไม่คุ้มนะ
ต้องส่งขึ้นไปอีก มันส่งไม่ไม่นั่นพอ
เออเอาขึ้นเอาขึ้น
เดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อมันเข้าเล็บแล้วนะ
อย่าเพิ่งดึงนะคะเดี๋ยวเราตามได้อย่าเพิ่งดึงนะคะ
เขาจะดึง อืมอย่าดึงอย่าดึง ให้ค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวต้องซ่อม
ติดเล็บเล็บ เล็บอีก
ยังมันลายยังไม่เสมอ
นี่เส้นเนี้ยเส้นนี้อยู่ตรงกลางเส้นเนี้ย เขาเย็บมากี่เส้นอ่ะเส้นนี้อยู่ตรงกลางเส้นนั้นแหละเส้นตะพรแหละนะเส้นนั้นอยู่ตรงกลาง
ส่งส่งส่งนั้นเข้ามาไม่เสีย
ดึงอีกไปอีกลูกไปอีก
ส่งนั้นเข้ามาเพราะว่ามัน
อีก อีก
อ้าว ทีนี้พอนั้นแล้วเราดึงไปเสียนทางเสียนไหม
อีกลิงลิงเอาอีกอีกอีก
พอเสร็จแล้วเราไปดึงทางเสียนไหม
อีก พ่อไอ้ลิงพ่อ
เมื่อไม่นานเราไปดึงทางเสียนเนาะ
ค่ะดึงเสียงดึงเสียง
ก็ผู้ที่จะมีศรัทธาร่วมสร้างวิหารพระนอนปางปรินิพพาน ก็ร่วมได้เลยที่วัดป่าภูผาสูงหรือเบอร์บัญชีของวัดป่าภูผาสูง สร้างวิหารพระนอนปางปรินิพพานหินทรายเขียว วิหารพระนอนนี้ก็พระนอนนี้ก็น้ำหนักเก้าร้อยตันนะ เป็นหินทรายเขียวจากปากช่องนะ มาจากบ่อหินทรายเทพประธานบ้านโป่งดินดำแล้วก็เราก็เคลื่อนย้ายขนมา แล้วก็มาก่อสร้างจนสำเร็จนะเมื่อสำเร็จแล้วก็ ก็คิดที่จะทำทำวิหารครอบให้คนได้กราบไหว้ในในร่มสักนิดหนึ่ง และองค์ท่านก็จะอยู่ในร่มด้วย แล้วก็ทำเป็นแบบโปร่งอาจจะไม่ปิดเสียทีเดียวนะให้เป็นแบบโปร่ง แล้วก็เข้ากราบออกได้สะดวกแล้วก็โปร่งๆ อันนี้เป็นภาพที่เรา วันนี้คิดที่จะ คลุมองค์ท่านไว้ก่อนแล้วก็ วันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ก็อาจจะต้องใช้รถไปขนยูคาแล้วก็ซื้อไม้อัด เพื่อที่จะนำมาตีนะอันนี้ต้องใช้ช่างแล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายมาช่วยกัน ให้งานนี้สำเร็จไปด้วยกัน อันนี้ตามภาพเลย วันนี้ก็มาช่วยกันทั้งวัดนะก็มีโยมพรโยมติ๋มมาแล้วก็วิศวกรเอกริน มาช่วยกันนะแล้วก็แม่ชีแม่ขาวแล้วก็พระเณร แล้วก็มีคุณโยมบุญยวัฒน์คุณโยมชมาวี โยมเหลียวนะวันนี้ก็มาถวายงานเช่นเดียวกัน นี่ตามภาพเลยนะอย่างที่เราได้ประกาศไว้แล้วตอนกฐินว่ากฐินปีนี้ ได้มากได้น้อยก็จะเป็นไปเพื่อสร้างวิหารพระนอนปางปรินิพพานหินหินทรายเขียวอยู่หน้าพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา ตามภาพด้านหลังนั่นคือ พระศรีอริยเมตไตรยืนอยู่บนยอดพระธาตุจอมผา ก็จะได้เห็นว่านี่เป็น พระนอนองค์ใหญ่มากอาจจะใหญ่ที่สุดเลยในเก้าร้อยตันนี้ แล้วก็อยู่หน้าพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผาเป็นหินทรายเขียวทั้งองค์นะ หินทรายเขียวก็ไปเห็นแบบนี้นี่คือเศษที่ยังเหลืออยู่นะ เป็นแบบนี้คือก้อนหินทรายเขียวนะเนี่ย อันนี้คือหินทรายเขียว อันนี้คือเศษที่เหลือเหลืออยู่ให้เห็นนะว่าหินทรายเขียวเป็นแบบนี้นะ
ไปฝั่งนู้นแล้วใช่ไหม
อันนี้ล่ะก็ไม่ปิดฐานเนี่ยไม่เห็นไป ดึงไปปิดฐานก่อน ถ้าไปทางเสียนมากแล้วก็จะได้ทบกลับมา ได้ทบเพราะว่ามันสี่สิบเมตรไง อันนี้คือภาพแห่งการที่เราจะได้ คลุมองค์พระนอนปางปรินิพพานและเราก็จะได้ ทำพิธีก่อสร้างวิหารครอบองค์ท่าน คงเป็นเวลาอีกหลายเดือนที่ใครๆจะได้มาเห็น จะได้ไม่เห็นนะจะได้ไม่เห็นก็คงเป็นเวลาหลายเดือนเหมือนกัน กับพระนอนปางปรินิพพานที่วัดป่าผาสูงคงจะ หลายเดือนเหมือนกันกว่างาน ทำวิหารครอบพระนอนปางปรินิพพานจะสำเร็จนะ คงเป็นแถวแถวปีหน้านนแหละนะ ก็อาจจะเป็นวันเกิดอาตมาพระมหาธินาถปีหน้าเลยก็ได้นะ หรืออย่างไรอาจจะก่อนก็อยู่ที่บรรดาศิษย์ทั้งหลายนั่นแหละ เพราะว่าเราต่างร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะ ก็จะได้วิศวกรเอกรินมาดูแล้วก็สถาปนิกที่ชื่อรักเป็นน้องชายของคุณอีทเพื่อนของคุณกนกพรแล้วก็วิศวกรจากบริษัท ของทางคุณอีทเขานะของคุณกนกพรเขา ก็จะได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะ เบื้องต้นนี้พวกเราทำอะไรได้ก็ทำไปวันนี้เอกรินวิศวกรเข้ามาแล้วก็ เราก็จะเริ่ม ดูแบบกันในวันนี้อาจมีการปรับแบบเล็กน้อย จากคานที่เป็นปูนที่มันใหญ่มากนะ อาจจะเป็นคานที่เป็น บีมที่ใหญ่ๆ กำลังดูกันอยู่ว่าจะอย่างไรเสียนะกำลังดูกัน และให้วิศวกรต่อวิศวกรคุยกันนะจะได้สำเร็จกันนะ นี่คือพลาสติกที่ เป็น พี วี ซี ที่จะคลุมกันน้ำ และกัน น้ำปูนน้ำปูนที่เราก่อสร้างที่จะไหลลงมานะ เราก็ต้องปิดให้ดีนั่นแหละนะปิดให้ดีแล้วก็รอบนอกนี้ก็จะปิดด้วยไม้อัดนะหนาสิบมิล โครงก็น่าจะเป็นยูคาจากไร่พี่แก่นนะ รูคายูคาจากไร่พี่แก่นไร่คุณพินิจสองแห่งนี้ ซึ่งมียูคาอยู่เยอะทีเดียวได้ปลูกเอาไว้ ก็จะได้ใช้ยูคานั่นแหละนะที่จะ นำมาตั้ง ขึ้นแล้วก็ตีขึ้นไปต้องเป็นช่างไม้แล้วก็ช่างผู้ชำนาญพอควรทีเดียว ที่จะทำให้สำเร็จไปด้วยกันนะ อันนี้ตามภาพเลย ในวันนี้นะเราได้เลิกแล้วในวันนี้ หลังงานกฐินไม่กี่วันหลังงานของเรา เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทีเดียวที่เราจะได้ เริ่มเริ่มอะไรดีๆหลายๆอย่าง เป็นมงคลดีๆให้กับ ตัวเราเองแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีไปแก่กับพระพุทธศาสนา อันนี้ตามภาพเลยนะตามภาพเลยและคงได้ยินข่าวดีๆว่าจะมีอะไรดีๆกับองค์พระนอนปางปรินิพพาน ที่เราจะทำวิหารครอบองค์ท่านนะ ให้คนได้กราบสะดวกเหมาะควรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ยาวยี่สิบกว่าเมตรนะสูงจากพื้นขึ้นไปก็ แปดเก้า เมตรนะองค์ท่านเนี่ย นอนอยู่ในความสูง แปดเก้า เมตรยาวยี่สิบกว่าเมตรนะ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราช่วยกันสร้างและศรัทธาช่วยกันทำ เป็น ถาวรวัตถุที่มั่นคงทีเดียว และที่สำคัญอยู่ในวิวของ หน้าน้ำตก มีด้านหน้าก็เป็นน้ำตกผาน้ำทิพย์ ที่จะมีน้ำตกสวยงามอยู่บริเวณนี้ อันนี้วันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ ที่มาทำแล้วก็ มีอะไรทำได้ก่อนก็ทำเลยนะเราคงไม่รออันนู้นอันนี้ ทำได้ก่อนทำเลยแต่คนที่มากราบมาไหว้ก็มากราบมาไหว้ได้เหมือนเดิมแม้จะเราจะคลุมเอาไว้ ก็สามารถไหว้ด้วยใจของเราด้วยจิตของเราได้เหมือนกันหมด ด้านฉากหลังก็เป็น พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา เป็นฉากหลังที่พวกเราได้เห็นกันอยู่ด้านโน้นนะ อันนี้ตามภาพเลยนะตามภาพเลย พระเณรกำลังช่วยกันแม่ชีแม่ขาวคนวัดลูกศิษย์ลูกหากำลังช่วยกันในเรื่องนี้ แน่นอนทีเดียววิวบริเวณนี้สวยงามมากนะ วิวบริเวณนี้เรียกว่าศาลามาเบิ่งนะ ศาลามาเหลิงเบิ่งนี้ก็เป็นจุดที่ มีทั้งโรงทานมีทั้งจุดนั่ง รับประทานน้ำโรงปานะแล้วก็ หลายๆอย่างนะชมวิวทิวทัศน์ได้ด้วยนะ นี่คือภาพแห่งความดีในวันนี้ อัปเดตท่านทั้งหลายได้อนุโมทนากันและใครจะร่วมสร้างวิหารพระนอนปรินิพพาน จตุปัจจัยเรายังไม่ครบนะก็ร่วมทำบุญได้เลยที่ วัดป่าภูผาสูงตามเบอร์บัญชีที่ หลายๆท่านเคยบริจาคเคยร่วมบุญแล้วก็จะมีการโพสต์ในเครดิตท้ายโดยบูมบิวตี้หรือว่ามีการ์ดให้บอกบุญให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน นี่ครับอัปเดตในวันนี้ในช่วงนี้ขอเจริญพร